เฮ้ยมีแรงว่ะมีแรง
เอานะ
เออเอาเลยอ่ะ
หายัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
อุ้ยไม่ขึ้นว่ะ
มันมีแรงไว้เออที่คีบเนี่ยเอาใหม่อีกรอบ
มันมีแรง
เอาละครับเล็งแล้วครับ
มันมาป่ะวะ
ไซเอคอทีบวก mg เท่ากับ FMA เอ้ยเอามา
มันติดอันนั้นอ่ะ
เกลืออีกแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
อุ้ยอุ้ย
เหลืออีกรอบไหมเนี่ย
ใช่อีกรอบหนึ่ง มันคนดีๆได้ป่ะวะ
ต้องเอาตัวสูงๆหน่อยอ่ะ
สีเทาปะ สีเทาอะแหละ
เออสีต้องสีเทาอะ ไปครับ แรงลมคงที่ องศาได้แล้ว
ได้ปะ
ลุย เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย
เกลือรับประทานอีกแล้ว
ไม่ได้หรอ มันต้องขนาดนี้ไหม
รอบที่เท่าไหร่นะ ฮะ
อ่า
รอบที่5แล้วเหรอ วันนี้ต้องได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เลิกนะฮะ เลือกตัวที่อยู่ใกล้ๆตัวบน
ขอต่อ
เอาละ
ขาติด
เฮ้ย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 
เนี่ยจังหวะเนี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไม
ต้องได้แล้วต้องได้แล้วต้องได้แล้ว เฮ้ยโอ้โห
ดูดิสองสามรอบแล้วนะ
ทำไมครับยังเหลืออีกเท่าไหร่4เหรอ
ผิดบัตร
เริ่มหัวร้อนแล้วตอนนี้
ต้องเปลี่ยนตู้เปล่าวะ
นี่แหละ
พี่น้องน้องน้อง
เมื่อกี้ก็เห็นมาเล่นตรงนี้แหละคีบไม่ได้ เอาดิสักที เอาตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเลยสีเทาอ่ะน่าอยากคีบสุดแล้วเนี่ยสีเทาเนี่ยตัวเนี้ย
ทำไม แตก เนี่ยเหรอ
เออ ได้ไหม มันจะติดอันนี้เปล่าวะ
คิดว่าติด อ๋อ
ลองดูลองดูลองดู
ติดว่ะ ติด
เดี๋ยวไม่อีกหน่อยนั่น <laughs> เฮ้ย <laughs> ติดจริงด้วยโอ้เสียฟรีเลยหนึ่งครั้ง
สีดำอยู่เฉย
เออเอาละเอาละความหวังรอบนี้
เออ โอมเพียงฝีมือเราอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่คิดไม่ขึ้นวะงง
ด้วยพลังแห่งด็อกเตอร์ออคโตปัส มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยมันหงุดหงิดมากเลยนะ
แรงไม่มีอันตอนนี้ นะครับเปลี่ยนตู้เล่น
ไม่ตรงนะเนี่ย นี่เรามองว่ามันตรงแล้วนะ
เออ
แต่มันลงไม่ตรง
มันใช้เลนส์อะไรนะ เลนส์หลอกลวง ไม่ใช่กระจกเงาราบแต่เป็นกระจกนูนหรือเปล่า ลองใหม่ฮะ เล็งครับเล็งเล็ง ได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยเป็ดมาว่ะมาว่ะ มาว่ะ <laughs> มันคือเดฟ้าข้างบนมันเลยร่วงลงมาใช่ไหม
เออทุกครั้งเลยทุกตู้เลย เนี่ยพอเมื่อกี้ได้